Nobody knows where all the years go. Our stories unfold.
โอเค ฮัลโหล test test โจโจ โอเค สวัสดีครับ มามา ผมเอง วันนี้ผมจะมาสู้กันระหว่าง N P C ของผมนะฮะ นี่นี่เดี๋ยวผมแล้วก็มีผู้ร้ายสองคน มี เอ ส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็สไปซ์ครับผม หมาจาก Tom and Jerry แล้วก็มีเกาะเกาะกลางครับเกาะกลางสามสีอยู่ตรงนั้น เผื่อเผื่อผมเข้าไปข้างในเผื่อ ดูก่อนดูก่อน โอเคมาเดี๋ยวผมมาเรามาเริ่มกันเลย วันนี้ค่อนข้างจะไร้สาระหน่อยแต่ก็ผมทำเพื่อตัวเองฮะ จัดไป ยิงเลย ยิงหมาก่อนแล้วกัน What the fuck <laughs> เฮ้ยทำไมหมาถึงมายิง ซี พี หนึ่งเจ็ดสามวะ จ้ะเออ ไม่ไป ไม่ไป ฝากซื้อหน่อย ฝากซื้อขนม ไม่ไปเดี๋ยวาไม่ไปเดี๋ยวาไม่ไปละโอ้ เอฟ ซี ผมนี่เขาโอ้โหจัดการไปแล้วครับหนึ่งทีครับผม เอ ซี พี ถึงกับจ่อยกินไปเลยครับผม โอ้โหแหม่น่ากลัวจริงๆนะครับ เอ พี ซี ของผมนะฮะ แล้วสมมุติถ้าเป็น เอ ซี พี หลายตัวล่ะ โอเคมาเริ่มกันเลย เอาอะไรเนี่ย ยิงเลยทุกคน ยิงสิ มึง มึงไม่ยิงล่ะ ไม่ยิงเหรอ กูยิงมึงนะ ยิงสิ ยิงดิวะ เฮ้ย มึงไม่ยิง เอ ซี พี พวกนี้ล่ะ เฮ้ย พี่ พี่แฟต พี่แบรี่ พี่แบรี่ พี่ลีออน ขอโทษนะพี่นะ แต่ปืนพี่สวยเลยนะ หยิบมาใช้ไหมเหรอ เฮ้ย ขยับตัวแล้ว ขยับตัวแล้ว ไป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  let's go let's go เฮียกูยิงมันผ่านนี่เลยวะ ไป เราไปกับผมบินไปเกาะกลางเลยวะ ถึงเวลาไอ้ฉันแล้วเสียนะ เดี๋ยวกูเสกตัวให้มันฉลาดฉลาดมันหน่อย ตัวอะไรดี ขอตัวฉลาดฉลาด วันนี้ค่อนข้างไร้สาระนะครับ อุ๊ย นี่ขนาดมาเกาะกลางนี่จ้องเลยจะแดกกูวะเนี่ยพวกมึงเนี่ย ไอตัวนั้นแล้วกันนะ นี่ปืนผมคอสตอมไมซ์ตัวเอง โคตรไร้ประโยชน์ โห น่ากลัวจังเลย แล้วปืนก็กระสุนหมดอีก โอ้ย แม่ ต้องเสก ต้องเสก อุ้ย แม่เมื่อกี้มีการขยับนิดหน่อย กระสุนก๊อกหมดซะแล้ว เอส ซี พี หลายตัวเลย เราทำไงดีทุกคน ผมอยู่เกาะกลางนี่ผมว่ามันน่าจะยากแล้วแหละ อุ้ย เกาะกลาง ชิบหายขึ้นไม่ได้ด้วย อ่ะ ขึ้นได้ขึ้นได้ กูโหดแล้ว พวกมึงขึ้นมาไม่ได้หรอก ไอ้พวก เอส ซี พี ทั้งหลาย นี่อย่าโผล่เลย อย่าโผล่เลย อย่าโผล่เลย นี่กูมี เอ เค อยู่ อย่าโผล่ทุกตัวเลยดีกว่า อย่าโผล่ตัวนี้ด้วย แบบ พับพับแบบ สวัสดีครับ เอส ซี พี เวอร์ชันเก่าใช่ไหมเนี่ย Isolation ใช่ไหมครับเนี่ย เวอร์ชัน Isolation เฮ้ย เออ Isolation แม่งขยับแขนว่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเองอ่ะ ชอบสมัยปืนมาหนึ่ง ว่าดูดีเพราะว่าพอได้ละ โอ้ยกูแหลกด้วยแล้วกูแหลกแหลกแหลกชิบหายเลยแหลกชิบหายแล้วว้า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  อุ๊ย กูตาย กูตาย เดี๋ยวกูเข้าไปเกาะกลางอีกครั้ง ชุบ มาครับพวกมึงแล้ว เอส ซี พี ทั้งหลาย ถึงก็ล้มเลยถึงก็ล้มเลยดิ ทะลุเลยมึง ยิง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 ไปเลยคนยิงไปเลยยิงไปเลยอย่าสนใจมัน เดี๋ยวกลัวไม่มันกูตายแล้วเกิดใหม่ได้เดี๋ยวกูเสกพวกมึงใหม่ได้เหมือนกันไอ้สัตว์ ยิงยิงยิง ยิงเข้าไป กูว่ากูต้องการกำลังเสริมอะสไป ช่วยพี่หน่อยนะสไป เย็ดสไปดีมาก เสกเจอรี่มาดิ นี่เจอรี่ฉลาดเสกทอมมาดิ เฮ้ยเนี่ยแก๊งทอมแอนเจอรี่ฉลาดเนี่ย ไม่ทำร้ายกูทำร้ายเฮียนี่แทน เอ้า แล้วทอมตายได้ไงวะสไปจัดการไปสไป นั่นแหละสไปดีมาก ของเขาสไปต้องมาแล้วคราวนี้ ไอสัตว์จะจัดการกูให้ได้ก่อนเลยเฮีย ฟึบฟึบ การสไป นายทำได้ แล้วนายก็ฆ่าฉันด้วยไอ้บ้าสไปนายทรยศฉันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไป สไปพี่ไม่มีลุยวิตตองเนี่ย มีแต่นี่ก่อนโต อ๋อมามามาต้องช่วยทีเอาค่าคอนโดอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนมันก็ช่วยกูดิไอสัตว์ อยู่กับพี่ลำบากนะเอ้ยหรือว่าน้องจะทนอุ้ยเหี้ย เออพี่ไม่มีบ้านรองแถมหารถพี่ส่งไม่ทันนะอาหารของพี่เฮ้ยอะไรนะพี่ดีอ๋อแต่ว่าพี่นั้นไม่มีตังค์อะอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนโอ้ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่ เบื่อ อยากจะทำอย่างอื่นบ้างนอกจากเล่น Roblox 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 เนี่ย ผมอยากจะลองมาเล่น Garry's Mod มากนะครับก็ ไปแล้วครับวันนี้ครับ เจอกันครับ ไร้สาระมากๆเลย เจอกัน ผมครับ วันใดที่ข้าเห็นดวงอาทิตย์นั่นแสดงว่าวันนั้นอากาศยังหนาวอยู่เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้จริงๆนะครับผมก็ อาจจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าที่ผมไม่ค่อยได้แบบ เอ่อลงคลิปมาว่าหลายปีก่อนเพราะว่าผมนั้นติดธุระและในหลายๆเรื่องครับ แล้วห่างกูไปเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ช่างมันนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเล่าเรื่องปัจจุบันกันแล้วกันนะนั่นคือ ผมนั้นทำอย่างอื่นไงผมนั้นมีเรื่องอื่นตั้งหลายตั้งทำหลายๆอย่างผมเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วแหละจริง ผมอาจจะไม่ได้มานั่งเล่นเกม มานั่งทำทำอะไรอย่างที่คุณเห็นกันแล้วละ ผมอาจจะไม่ได้เล่นกับเพื่อนผมผมอาจจะต้องไป ทำงานพาร์ทไทม์อาจต้องไปเรียน ต้องไปรำไทเก๊กเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อาจจะต้องแบบ ทำต่างๆนานาคุณชีวิตปัญหารุมเร้า นั่นแหละครับมารุมเร้าผมมันทำให้ผมนั้น ต้อง move on จากสิ่งที่เรียกว่า เรียกว่าคอมพิวเตอร์โอ้โอ้โอ้กับสิ่งที่เรียกว่าเกมแต่ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจดี เพราะยังไงวันหนึ่งแล้ว เพราะยังไงวันหนึ่งแล้ว ยังไงผมก็ต้อง move on จากสิ่งนี้อยู่แล้ว เราไม่เราไม่เราไม่มีวันอยู่ตรงนี้ตลอดไปหรอก สักวันหนึ่งเราก็ต้อง ไปสักที่ที่ เราจำเป็นต้องไป จำเป็นต้องทำ มันไม่มีอะไรคงกระพันแล้วนะโอเคครับนั่นก็ ผมมาพูดแค่นี้แหละครับ มีอะไรสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยครับผม ขอบคุณครับไปแล้วครับจริงๆครับขอบคุณครับ